วันนี้วันเสาร์ที่ ยี่สิบห้า กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม นะครับ
อีโอ
พี่อิ่มแล้วก็น้องโอมวันนี้เขามาช่วงบ่าย วันนี้จะเขียนรูปอะไรเนี่ยคุณโอม คุณโอมครับ รูปอะไรครับวันนี้
ดูเมดูซ่า
เมดูซ่า ของพี่อิ่มก็จะเป็นหัวข้อ ท้องถนนนะครับ
อีโอ
พี่อิ่มมักจะเป็นแพะรับบาปให้กับคุณโอมตลอด เวลาโอมทำผิดอะไรก็ อิ่มนั่นแหละใช่ไหม
อีม
อิ่มไม่ได้ทำอะไรเลย พี่อิ่มไม่ได้ทำอะไรเลย เจ้าโอมนี่เดี๋ยวนี้โบยตลอดไร้กาดน่าดู อ่ะพอเขาจับดินสอได้นะครับ เนี่ยเป็นความมหัศจรรย์มากๆของของน้องโอม
ใจ
พอจับดินสอได้ปุ๊บเขาก็จะขึ้น สิ่งที่เขาอยากทำนะครับ คิดมาจากบ้านแล้ว เราก็ค่อยๆให้เขาทำ นี่มาถึงตอนแรกเนี่ย อย่าเพิ่งไปขัดใจเขานะครับ แล้วเดี๋ยวสักพักหนึ่งโอมเขาก็จะเดินไปหาครู แล้วขอคำปรึกษานะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่า อะไรเนี่ย รูปอะไรนะพี่โอม
ดูเมดูซ่า
อ่า เมดูซ่านะครับ อันนี้เมดูซ่าของคุณโอมเขาเอามาให้ดูแล้วนะครับ อ่ะโอม เอานะ คราวนี้คุณครูอยากรู้ว่าสามคนเนี่ยเขาอยู่ที่ไหน โอมไปใส่ฉากหลังมา ดีไหมครับ เออ อ่า เก่งมาก อ่า ไปโลกไปใช้ ไปว่าฉากหลังมา ว่าเมดูซ่าอยู่ตรงไหนบ้างนะ และถึงค่อยลงสีได้ โอเค ไป เก่งมากครับ คุณโอม เมื่อสักครู่เราไล่ให้พี่โอมมาเขียนฉากหลังเป็น background นะครับ เขาก็เริ่มแล้ว มีมีรหัสอยู่เรื่อย มาดูงานของพี่โอมเนี่ยต้องต้องแปลความหน่อยนะครับ
อี
ตอนนี้น้องโอมเราใช้สีไม้ระบายน้ำนะครับ ก็เก็บรายละเอียดอยู่ สีไม้ระบายน้ำก็จะมีขั้นตอนของเขานะครับ เขาก็จะค่อยๆลงในที่เขาร่างไว้นะครับ ลงสีที่ร่างไว้ เดี๋ยวถ้าเสร็จเรียบร้อยก็จะตัดเส้นได้
เดี๋ยวดู
น้องโอมลงสีไม้ระบายน้ำเสร็จแล้วนะครับ อันนี้พื้นหลังเนี่ยเขาก็จะต้องลงสีน้ำนะครับ ที่เตรียมเอาไว้ เป็นพื้น background นะครับ สีน้ำไหมเด็กพิเศษออทิสติกแบบน้องโอมเนี่ยก็มักจะรอร่างดินสอก็มักจะเสร็จแล้ว แต่นี้ถ้าเราฝึกและพูดคุยเนี่ยเขาก็จะลงสีได้อย่างสมบูรณ์นะครับ เพียงแต่ว่าคอยแล้วก็คุยปรึกษากับตัวน้องเองนะครับ แล้วเขาก็จะร่วมมือกับเรานะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ พอสีแห้งแล้วเนี่ยเขาก็จะตัดด้วย marker marker เลยนะครับ คราวนี้ไม่ใช่ดินสอ อี เพราะว่าถ้าผิดเนี่ยมันก็จะแก้ไม่ได้แล้ว เนี่ยก็พอเด็กๆทำมาถึงตรงนี้ก็ต้องมีความมั่นใจมากๆ แต่น้องโอ๊คกว่าจะตัดด้วย marker ได้เนี่ยก็ก็ใช้เวลานะครับ หลายเดือนอยู่พอสมควร
อืม
ผลงานเขาก็เสร็จแล้วนะครับ มันชื่ออะไรเนี่ย งานชิ้นเนี้ย ฮะ คุณพี่โอม
อ่าฮ่าฮ่า
<laughs> ชื่ออะไรครับ
ฮ่าฮ่า
ลูกเล่นจริงๆเลยเนี่ย แต่มันชื่องานอะไรเนี่ย ภาพเนี่ยวาดภาพอะไรครับ ภาพอะไรครับ
ฟังฟังโอ
ตามสบายเลย เอาไปเก็บได้ ไป เก็บใส่กระเป๋า
แม่